ครับสวัสดีครับมโนโคทุเรียนครับ เทคนิคง่ายๆ ให้ทุเรียนโตในหน้าแล้งทำอย่างไร ครับในวันนี้ผมยืนอยู่นะครับแปลงเจพัชรีเขตเนินจองอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้เวลาวันที่ 25 เมษายน 2566 เวลานะครับเที่ยงนะครับตอนนี้ เกิดปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับหลังจากนี้ไปอีก 3 ปีเนี่ย ทุเรียนต้องปรับตัวอย่างไรนะครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือแปลงเจพัชรีเนี่ยคือย้อนหลังมา 3 ปีที่แล้วเนี่ยคือนะครับ น้ำท่วมทุกปีนะถึงขั้นที่ว่าต้องมาฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมนะครับ ในปีนี้ เราได้ผลผิดไป2รอบแล้วนะครับเนี่ยคือผลผิดรอบที่3นะครับเข้าที่ประมาณ 55-60 วันแล้วนะครับ
ปีนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกันเนาะ
มันท่วมกันครับปี
ค่ะ
65นะครับ
น้ำท่วมถึงเอวเนาะ
ถึงเอวครับ
พอน้ำลดเราก็
ทำการฟื้นฟู
ทำการฟื้นฟูแล้วก็สะสมอาหาร
สะสมอาหารมาโดยเพราะว่าคือเรารีบฟื้นฟูให้เร็วนะครับเพราะว่าเขาโดนน้ำท่วมมาทุกปีนะ 3 ปีติดต่อกัน
ใช่ ก็จะเห็นได้ว่า ปีนี้ก็คือมีผลผลิต3รุ่น
3 รุ่นนะครับ ก็คือเราจะให้เขาออกแบบเนาะคือเราไม่บังคับเขาคือแต่ว่าในแต่ละรุ่นนะคือ เราจะเน้นนะครับ
ให้เขาแข็งแรง
ให้แข็งแรงก่อนเพราะว่า
ให้ต้นไม่ป่วย
ไม่ต้นไม่ป่วยฟื้นฟูต้นด้วยนะครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่3เนาะ
รุ่นที่3นะครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่3
ครับเรามีเทคนิคทุเรียนให้โตไวในหน้าแล้งนะครับ ครับเรามีเทคนิคอยู่3เทคนิคนั่นคือเราจัดการเรื่องแปลงนะครับเรื่องน้ำเรื่องแปลง กับ เรื่องอาหารนะครับเพราะอากาศในเราคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเราต้องมีเทคนิคในการจัดการ เทคนิคที่1นะครับก็คือเราจะจัดการแปลงเนี่ยคือตอนนี้ อากาศร้อนนะครับเราจะรักษาหญ้าไว้เพื่อคุมสภาพความชื้นไว้นะครับ นะจะไม่เกิดการที่มีปลายใบไหม้นะครับเพราะมีเรารักษาความชื้นไว้นะครับ
การให้น้ำยังไงคะ
ให้น้ำสม่ำเสมอครับตอนนี้เราให้น้ำวันเว้นวัน30นาทีนะครับ
อาจจะเพิ่มเป็น 40-50 นาทีได้นะคะ
ใช่ครับอาจจะเพิ่ม 40-50 นาทีได้นะครับ
ตามพื้นที่
ตามพื้นที่เนาะ ครับ ครับสำหรับข้อ2นะครับคือเรื่องน้ำนะครับน้ำเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับทุเรียนนะครับ จึงจำเป็นที่ต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ นะดูสภาพพื้นที่เราเป็นหลักนะครับ ครับสำหรับเทคนิคที่3นะครับก็คืออาหาร เราจะให้อาหารทั้งทางดินและทางลำต้นหรือทางลูกทางใบโดยตรงนะครับ สำหรับทางดินนะครับก็คือเราจะให้ตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับอย่างเช่น12 2 17นะครับ ถ้า90วันแล้วเราจะใช้ตัวหามตัวท้ายสูงนะครับ นะก็ มานะครับก็คือสังเกตอาการทุเรียนว่าโตหรือไม่โตคืออาหารนะครับ น้ำกับปุ๋ยนะครับแต่เน้นนะครับตอนนี้คืออากาศที่ว่าแล้งเขาจะไม่ค่อยกินอาหารทางดินนะครับ ครับสำหรับเรื่องปุ๋ยนะครับคือผมยกตัวอย่าง2ตัวเนาะ12 2 17 13 3 21นะครับแล้วแต่เราจะหยิบมาใส่นะครับแต่ผมมันจะมีตัวสารปรับปรุงดินมาช่วยก็คือแม็กซันของผมก็คือ มี แคลเซียม มีโพแทสเซียม มีกำมะถัน นะครับ นะครับก็คือจะเป็นตัวเพิ่มแร่ธาตุในดินแล้วก็ช่วยในการขยายพูได้ดีนะครับ ครับจากสถานการณ์ที่ร้อนแรงมากในปี 66 นะครับ ผมจะไม่ค่อยเน้นอาหารทางดินแต่ผมจะยิงไปที่ลูกโดยตรงหรือปุ๋ยทางใบนะครับ ครับในวันที่เนี่ยวันนี้วันที่ 25 เนี่ยเมษายน 2566 ความร้อนเนี่ยคือ 35-38 องศาเนาะแต่ความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูงทำให้ใบอ่อนมานะครับ ตอนนี้เรามีวิธีการแก้ก็คือผมจะมี2เทคนิคนะครับคือให้อาหารทางใบและอาหารที่ลูกนะครับ
ควบคู่กันเลยค่ะ
ควบคู่กันเลยครับฉีดสลับกันนะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ก็คือเราทางลูกเนี่ยผมจะใช้สูตรเสมอนะครับ 15 15 หรือปุ๋ย 20 20 นะครับปุ๋ย ครับส่วนทางลูกเนี่ยคือผมจะใช้สูตร 20 20 นะครับ ก็คือจะมีวิตามิน B ช่วยขยายเซลล์ของพูนะครับช่วยเขาเบ่งพูและกินไวโตทันตานะครับ ครับส่วนลูกเนี่ยผมจะใช้ตัวที่ว่าธาตุก็คือใช้กำมะถันซัลเฟตนะครับที่มีส่วนของการขยายพูและแบ่งเซลล์นะครับแต่ส่วนทางใบเนี่ยผมจะใช้สูตรนะครับ15 12 52 17นะครับก็
10 52
15 2 17นะครับหรือ6 20 30นะครับช่วยเขา
หรือ 6 20 30
ใบแก่เร็วนะครับ
ในอัตรา1 กิโลเลยค่ะ
ในอัตรา1กิโลต่อน้ำ200ลิตรนะครับ
1-2 ครั้งใบก็แก่แล้วค่ะ
1-2 ครั้งใบก็แก่แล้วนะครับ
เป็นการส่งใบเนาะ
เป็นการส่งใบเพราะว่าเราจะให้
ลูกไม่สลัด
ไม่สลัด ใบก็มีอาหารเลี้ยง
แล้วก็
ไม่แย่งกัน
ลูกไม่เบี้ยวเนาะ
ไม่เบี้ยวไม่บิดงอนะครับ
อันนี้คือแปลงของเจ๊พัชรีใช่ไหมคะ
ทรีนะครับเขตดอนหยองอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
อันนี้คาดว่าน่าจะตัดเดือนพฤษภาเนาะ
พฤษภาครับ
พฤษภามิถุนา
มิถุนาต่อมิถุนานะครับ ครับในช่วงนี้คือที่เรา มาในทีมเรานะครับคือมโนโคเรียนเนี่ย เราก็ นะครับเน้นนะครับตอนนี้มันคือสภาพอากาศที่แล้งร้อนนะครับ เราเน้นที่ว่าเรายิงอาหารเข้าที่ลูก ยิงอาหารเข้าที่ใบนะครับทุกๆ3วันหรือ7วันนะครับแต่ถ้าเกิดวิกฤตคือใบอ่อนมาเราเก็บตั้งแต่หางปลาทุกๆ3วันนะครับฉีดใบฉีกลูกนะครับเพื่อให้พ้นวิกฤต นะในทีมเรานะครับ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับโค้ชมโนชโค้ชทุเรียนนะครับ